อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูมะนาวนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์นะครับ ปลูกไว้ อยู่ไว้กินนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย แต่ก็มีเยอะมากนะครับ กินไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็คือ แปลงมะนาวนะครับ นี่ครับมะนาว มะนาวนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ พ่อพงษ์ตอนกิ่งเองแล้วก็มาปลูกเองนะครับ แต่ก่อนพ่อพงษ์ก็มีแค่ต้นเดียวนะครับ ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ มีแค่ต้นเดียว ซื้อมาต้นเดียวปลูก แล้วก็พ่อพงษ์ก็มาตอนกิ่งเองนะครับเนี่ยกิ่งขนาดประมาณนี้แหละกำลังตอนเลยนะครับนี่ครับ ตอนเองแล้วก็พ่อพงษ์ก็เอามาปลูกไว้ที่สวน นะครับ มีเยอะนะครับ นี่ตอนนี้ก็ติดผลนะครับ คือ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยจะติดผลตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็มีกินทั้งปีไม่ได้ซื้อนะครับในช่วงฤดูกาลของมันจริงๆเนี่ยมันก็เยอะนะครับ แล้วก็ร่วงเต็มสวนเลยนะครับนี่แต่ตอนนี้นี่ก็กำลังออกอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีดอกเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ นี่เราไปดูนะครับ วันนี้ก็เก็บ มะนาวด้วย นะครับสวนก็จะรกๆหน่อยนะครับ ไม่มีเวลา ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวจะหาจ้างคนมาตัดอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่มะนาว อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าต้นนี้จะเป็นไร้เม็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ ปลูกไว้ระหว่างอ่าต้นอินทผลัม นี่ครับ คือ มะนาวนะครับ พ่อพงปลูกไว้ระหว่างแถวอินทผลัม นี่ครับ พาชมนะครับ แล้วระหว่างอ่า ระหว่างต้นมะนาวเนี่ยพ่อพงก็จะปลูกเป็นตะไคร้แล้วก็ข่านะครับ เห็นไหมครับนี่ระหว่างสองต้นอย่างเงี้ยนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง แล้วก็ด้านข้างพ่อพงก็จะปลูกสับปะรดนะครับ เห็นไหมครับนี่ ต้นสับปะรดนะครับ สับปะรดนี่ก็จะได้พันธุ์มาจากจังหวัดเลยนะครับ เป็นพันธุ์ไร่ม่วง นะครับ นี่ เอามาปลูกแบบธรรมชาตินะครับโอ้อันนี้เห็นไหมครับน่าสุกแล้วเนี่ยอันเนี้ยครับนี่ นี่ครับนี่ เวลาเราเอาไปกินนะครับ จุกเราก็เอาปลูกต่อนะครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพันธุ์ไร่ม่วงจากจังหวัดเลยนะครับ เวลาเรากินสับปะรดแล้วเนี่ย คือ เวลาเราดื่มน้ำเนี่ยมันจะไม่มี รสชาติจืดเขาเรียกว่ามันไม่กัดลิ้นนะครับ นะครับ รสชาติจะหวานฉ่ำนะครับ นี่ก็สลับด้วย ตะไคร้แล้วก็ข่านะครับ อยู่ระหว่างแถว อ่า มะนาวนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อ อ่า ใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับ กล้วยนี้ก็ปลูกไว้บำรุงดินนะครับ ให้ดิน อ่า อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าสวนเราจะไม่ใช้สารเคมี นะครับ สวนเราจะใช้ อ่า ปลูกแบบอินทรีย์ นะครับ ถ้าได้กินผลเราก็ อ่า โชคดีไปนะครับ การปลูกกล้วยนะครับ นี่ข่า เห็นไหมครับ ข่านี้ก็เป็นข่าใหญ่นะครับ ข่าป่า นะครับ อร่อยมากนะครับ หน่อนี่เอาต้มนี่ อ่า รสชาติจะไม่เผ็ด มากเหมือนข่า อ่า บางชนิดนะครับ นี่ครับ ต้นมะนาว ปลูกโดยไม่ใช้ระบบน้ำเลยนะครับ ท่านผู้ชม แต่ก็มีกินตลอดทั้งปีเลย นะครับ เราให้ธรรมชาติดูแล ให้ฟ้าฝนดูแล นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น เลมอนนะครับ นะครับ นี่ ร่วงเต็มเลยนะครับ นี่จะดกมากนะครับ เมื่อ อ่า สองสามเดือนที่แล้วนี่ โอ้โห กิ่งแบบลากดินเลยนะครับ แล้วมันก็จะร่วงหล่นลงตามพื้นเนี่ยนะครับ ปกติแล้วก็ไม่เคยกินนะครับ พอดีว่าเพื่อนให้กิ่งมานะครับ แล้วก็เอามาปลูกไว้นะครับ แล้วก็มาตอนขยายมีหลายต้นนะครับ อ่า นะครับ มันสุกมาแบบนี้เราเองก็ยังแปรรูปไม่เป็นนะครับ ก็เลยปล่อยให้มันร่วงอย่างนี้แหละนะครับ นี่ครับ ก็คือ มะนาวนะครับ อันนี้เราลงทุนแค่ซื้อมาแค่ต้นเดียวนะครับ ตอนซื้อกิ่งมา ก็ต้นละ รู้สึกว่าจะห้าสิบบาทนี่แหละนะครับ นี่ เราลงทุนแค่ห้าสิบบาท เรามีต้นมะนาวเต็มสวนเลยนะครับ ยังมีอยู่ฝั่งทางนู้นอีกนะครับ เป็นแถวแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งแถวนะครับ นะครับ นี่ นี่ครับ ระหว่างต้นเนี่ยเราก็ปลูกแทรกอย่างนี้แหละนะครับ แทรก อ่า สลับกันนะครับนี่ทุกพื้นที่เลย ตะไคร้นะครับ ข่า นะครับ เห็นไหมครับ ดกไหมครับ อันนี้เป็นแป้นพิจิตรนะครับ นี่ครับ ข่า ข่าก็จะเป็นดอกประมาณนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าดอกข่านะครับ ดอกข่าใหญ่นะครับ สามารถเอาไปกินกับน้ำพริกได้นะครับ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆหน่อยนะครับ นี่ เอาไปเผาไฟหน่อยนึงนะครับ เอาไปปิ้งนะครับ ปิ้งเผาไฟอะครับ แล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริก ไปกินกับปนอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเอาไปใส่แกงคั่วอะไรเงี้ยก็ได้ นะครับ ดอกข่าใหญ่นะครับ นี่ นี่ครับ ซึ่งพ่อพงก็ปลูกไว้เยอะนะครับ ริมรั้วเนี่ยนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ อันนี้ก็ขยายพันธุ์จากกอเดียวนะครับพ่อพงได้มากอเดียวนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ก็ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ หนึ่งกอ พอปลูกไว้แล้วหนึ่งกอพ่อพงก็ขุดมาขยายมาที่สวนนะครับ ได้สองปีนะครับ แล้วก็กอแรกที่แตกออกมาพ่อพงก็ขยายต่ออีกนะครับ ได้เป็นร้อยกอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมนี่ ข่าใหญ่ปลูกเป็นแนวเลยนะครับแนวรั้วเนี่ยนะครับสุดแนว นี่ครับนี่ สุดแนวไปนู่นท้ายสวนนู่นนะครับแล้วก็จะขยายเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับก็คือ สวนมะนาว สวนผสมผสานนะครับที่บ้านพ่อพงษ์แล้วก็ปลูกมะนาวด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงกลางนี้ก็เป็นแปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับสวนก็จะรกมากด้วยหญ้านะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ หญ้าเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ เอาไม่อยู่เอาไม่ทันเดี๋ยวจะหาคนมาตัดแล้วนะครับ จะหาคนมาตัดหญ้า นี่ มาดูแปลงมะนาว นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ มะนาวทั้งนั้นเลยครับเนี่ยกำลังเป็นดอกขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ นี่ มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวยาวไปหลายๆต้นเหมือนแปลงแรกๆที่พ่อพงษ์พาชมนะครับ การปลูกก็ปลูกเหมือนๆกันนะครับ นะครับปลูกเหมือนๆกันแต่ว่าตรงนี้นี่พ่อพงษ์จะปลูกดอกกระเจียวเห็นไหม เก็บดอกกระเจียว <laughs> ครับ ลุงข้างบ้านไปนาครับ นี่ครับ แต่บริเวณนี้พ่อพงษ์ก็จะปลูกดอกกระเจียวไปด้วยครับเห็นไหมครับต้นดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกเพื่อ ขายพันธุ์นะครับหัวพันธุ์นี่ถ้าเกิดใครต้องการนี่ ต้องรอประมาณช่วงเดือน กุมภามีนานะครับเราจะปลูกช่วงประมาณกุมภามีนานะครับเมษาพฤษภามามันก็จะเริ่มออกดอกดินออกมาให้เราได้เก็บกินกัน ในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็พ่อผมก็เอา อ่า น้อยนานะครับมาปลูก นะครับนี่ปลูกวันนี้เองนะครับนี่ เอามาปลูกแทรกระหว่างต้นมะนาวนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ